ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
Paranormal Activity Reality ขนหัวลุกภาคที่หนึ่ง เรื่องราวความหลอนระดับตำนานของหนังเริ่มต้นในเดือนกันยายนวันที่ สิบแปด ปี สองพันหก ณ เมืองซานดิเอโก เราจะมาอยู่กับนิก้า เช้าวันนี้นิก้าก็ได้ซื้อกล้องราคาแพงเพื่อมาถ่ายแฟนสาวของตัวเองที่มีชื่อว่าเคที่ เคที่พอเห็นกล้องราคาแพงเธอก็ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากและสาเหตุที่นิก้าซื้อกล้องตัวนี้มาก็เพราะว่าเขาต้องการใช้มันบันทึกภาพเก็บเอาไว้เนื่องจากว่าตอนนี้เคที่แฟนสาวของนิก้าเธอบอกว่าตัวเองนั้นกำลังโดนผีสิงหรือว่าอาจจะเป็นปีศาจที่เธอไม่สามารถอธิบายได้และทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คือต้องมีกล้องวิดีโอคอยจับภาพเก็บเอาไว้ตลอดเวลาแล้วหากพวกเขารู้ว่าพลังงานลึกลับนี่คืออะไรพวกเขาก็จะได้รู้ว่าควรแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีหรือไม่อาจเป็นแค่เพื่อนบ้านจอมกวนที่ชอบมาแกล้งพวกเขาตอนนอนก็ได้แต่ด้านเคที่ก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะว่าอาการผีอำของเธอมันมีมาตั้งแต่เด็กแต่เจ้านีก้าผู้เป็นแฟนก็ไม่สนใจนีก้ายืนยันจะเปิดกล้องทิ้งเอาไว้แม้แต่ตอนนอนหลับพวกเราก็ต้องเปิดกล้องเพราะนอกจากกล้องที่นีก้าซื้อมานีก้ายังได้ซื้อไมโครโฟนราคาแพงติดมาด้วยมันสามารถบันทึกเสียงได้เป็นอย่างดีแม้ว่าเสียงนั้นจะเบามากแค่ไหนก็ตามพวกเราสองคนจะได้รู้กันสักทีว่าสิ่งที่เคที่บอกว่าตัวเองโดนผีอำนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือเธอแค่คิดไปเองหลังจากตกลงเรื่องกล้องกันเสร็จนีก้ามันก็ยกขาตั้งกล้องมาวางไว้บนห้องนอนเพื่อเตรียมถ่ายวิดีโอตอนที่พวกเขาหลับส่วนด้านเคที่เธอก็แนะนำกับแฟนให้เราเปิดประตูห้องนอนเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าเคที่ชอบได้ยินเสียงดังมาจากตรงนั้นและแล้วเมื่อถึงเวลาห้าทุ่มยี่สิบสี่นาทีคืนแรกของทั้งสองคนที่ได้ซื้อกล้องตัวนี้มาใช้เวลาของพวกเขาก็ได้ผ่านไปอย่างไวผ่านไปจนกระทั่งถึงตีสองแปดนาทีท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วทั้งบ้านจู่ๆก็มีเสียงหึ่งหึ่งดังระงมไปทั่วตามด้วยเสียงฝีเท้าของคนที่วิ่งไปวิ่งมาแต่เหมือนสองคู่รักเคที่กับนีกาก็ไม่มีใครได้ยินเสียงนี้เลยสักคนเช้าวันต่อมาเคที่ก็เรียกให้นีก้าลงมาดูกุญแจที่ชั้นล่างทำไมกุญแจที่เธอวางไว้บนโต๊ะก่อนหน้ามันถึงตกมาอยู่บนพื้นแบบนี้ได้แต่ด้านนีก้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่จะเป็นฝีมือของผีหรือเปล่าหรือเราแค่ทำมันตกแล้วดันลืมหลายชั่วโมงต่อมาเคที่ก็กำลังตั้งหน้าตั้งตารอร่างทรงเพราะวันนี้เธอได้เชิญร่างทรงมาที่บ้านแต่ตัวของนีก้าที่ไม่เชื่อเรื่องร่างทรงเขาก็ตั้งคำถามว่าถ้าเกิดร่างทรงรู้ดีไปซะทุกอย่างงั้นพวกเราขอให้ร่างทรงบอกทีได้ไหม ว่าผมควรซื้อหุ้นตัวไหนดีไม่นานนักร่างทรงที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์เฟรดดิกร่างทรงคนนี้ก็ได้เข้ามาที่บ้านไอ้เจ้านิก้าที่ไม่เชื่อเรื่องร่างทรงก็เล่นพูดจากวนใส่ด็อกเตอร์ทันทีด้วยการถามด็อกเตอร์ไปว่าคุณรู้ไหมว่าวันนี้รถมันจะติดแต่ด้านด็อกเตอร์เฟรดดิกพอโดนพูดจากวนใส่เขาก็ไม่สนใจแต่สิ่งที่ด็อกเตอร์เฟรดดิกต้องการคือเขาอยากรู้เรื่องข้อมูลส่วนตัวของทั้งสองฝ่ายเคที่ก็บอกว่าตอนนี้เธอกำลังเรียนมหาลัยอยู่ฉันใกล้จะเรียนจบแล้วแล้วถ้าเรียนจบแล้วฉันก็อยากจะเป็นครูส่วนด้านนีก้าเขาเป็นนักเทรดหุ้นจากนั้นด็อกเตอร์เฟรดดิกก็ได้ถามเคที่ไปว่าไอเรื่องผีสางนี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนกันเคที่เธอก็ได้เล่าย้อนไปตั้งแต่สมัยยังแปดขวบตอนนั้นตัวของเคที่ได้นอนห้องเดียวกับน้องสาวที่ชื่อว่าคริตตี้อายุห้าขวบเคที่เล่าว่าเธอมักได้ยินเสียงหายใจดังๆในตอนกลางคืนแล้วพอตื่นขึ้นมาเคที่ก็เห็นเงาสีดำๆตัวใหญ่อยู่ที่ปลายเตียงพวกเราทั้งสองคนขยับตัวไปไหนไม่ได้ร่างกายของพวกเราแข็งเป็นหินมันเกิดขึ้นได้สักพักหนึ่งกระทั่งบ้านหลังเก่าของเคที่เกิดไฟไหม้ทำให้ครอบครัวของเคที่จำเป็นต้องย้ายมาบ้านหลังใหม่ตำรวจไม่สามารถระบุได้ว่าไฟไหม้มันเกิดจากอะไรพลังงานพวกนี้มันตามตัวเคที่มาตลอดสิบกว่าปีพลังงานที่ว่าก็ยกตัวอย่างเช่นข้าวของวัตถุต่างๆที่วางอยู่กับที่จู่ๆมันก็โดนย้ายไปอย่างไม่มีสาเหตุบางทีก็มีเสียงฝีเท้าเสียงของคนขูดผนังซึ่งส่วนใหญ่แล้วชอบเกิดตอนกลางคืนที่เคที่หลับแล้วในบางทีเสียงประหลาดนั่นมันก็เรียกชื่อเคที่ด้วยดร.เฟรดดิกพอได้รู้เรื่องของเคที่เขาก็เลยพูดออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านนี้ดูแล้วสิ่งที่ตามตัวของคุณอยู่น่าจะเป็นพวกปีศาจผมทำได้เพียงแค่การเป็นร่างทรงให้กับคนที่ตายไปเพื่อเป็นสะพานการสื่อสารให้กับคนตายและคนเป็นฉะนั้นแล้วดร.เฟรดดิกก็เลยแนะนำให้โทรหาดร.โจฮันเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับปีศาจนิก้าพอได้นั่งฟังอยู่นานก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าเราสามารถใช้ผีถ้วยแก้วคุยกับมันได้หรือเปล่าดร.เฟรดดิกก็บอกว่าอย่าใช้มันเด็ดขาดเพราะการสื่อสารกับมันจะทำให้เรื่องพวกนี้มันแย่หนักกว่าเดิมหลายชั่วโมงต่อมาเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนครึ่งวันนี้สองคู่รักก็ได้เข้านอนช้ากว่าปกติแล้วหลังจากหลับไปจนถึงเวลาตีสองเก้านาทีจู่ๆบานประตูห้องที่พวกเขาเปิดค้างเอาไว้มันก็อ้าออกเปิดปิดได้เองแถมยังมีเสียงหึ่งๆเหมือนมีพลังงานวิ่งผ่านกล้องอีกด้วย เช้าวันต่อมานิก้าก็ได้ตื่นขึ้นมาเห็นภาพในกล้องปรากฏว่าประตูห้องนอนมันก็ขยับได้เองตอนตีสองชัดเจนแล้วว่าผีของเคที่มันมีอยู่จริงๆแต่ด้านนิก้าที่รู้แทนที่มันจะกลัวเขาก็ดันอยากเจอผีตัวนั้นจังๆสักที หลายชั่วโมงต่อมาในระหว่างที่นีก้ากำลังนั่งเล่นกีตาร์จู่ๆเคที่เธอก็กรีดร้องเรียกให้นีต้าเข้าไปในห้องน้ำพอนีก้าวิ่งไปดูปรากฏว่าเคที่ร้องออกมาเป็นแค่แมงมุมพอถึงตอนกลางคืนทั้งสองคนก็ได้หยิบหนังสือเกี่ยวกับปีศาจมาอ่านในหนังสือบอกว่าปีศาจมันสนุกกับความทุกข์ของมนุษย์มันแตกต่างจากผีธรรมดาที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลาตีสองห้าสิบห้านาทีจู่ๆเคที่ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกแล้วเนื่องจากว่าเธอฝันร้ายนีก้าที่ตื่นขึ้นมาด้วยก็เลยพยายามปลอบให้เคที่ใจเย็นๆแต่แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมครามมาจากชั้นล่างนีก้าพอได้ยินเสียงก็เลยหยิบกล้องยื่นให้เคที่ถือเอาไว้ส่วนตัวของนีก้าก็เป็นคนเดินนำลงไปด้านล่างเพื่อดูว่าเสียงมันมาจากที่ไหนกันแน่แต่พอเดินลงไปแล้วพวกเขาก็ไม่เจออะไรนีก้าที่เริ่มรำคาญแล้วก็เลยพูดท้าทายปีศาจว่าแกทำได้แค่นี้งั้นหรอแน่จริงก็โผล่ออกมาเจอกันสิเช้าวันต่อมาปรากฏว่าวันนี้เพื่อนของเคที่ก็ได้แวะมาหาที่บ้านนีก้ามันก็เลยชวนสาวๆมาดูเสียงที่ได้มาจากกล้องปรากฏว่าก่อนที่จะเกิดเสียงดังโครมครามมันมีเสียงที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะใช่เสียงของมนุษย์แล้วมันก็ไม่ใช่เสียงของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยเหมือนว่าปีศาจตนนี้มันพยายามจะสื่อสารกับเรานีก้ามันก็เลยเสนอให้ใช้ผีถ้วยแก้วคุยกับมันดีกว่าแต่ว่าพวกสาวๆก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันอาจทำให้ปีศาจมันดุร้ายมากกว่าเดิมหลายวันต่อมาในคืนวันที่สิบสามนีก้าก็ได้พูดท้าทายปีศาจก่อนเข้านอนว่าแกมันกระจอกแน่จริงก็โผล่ออกมาสู้กันสิวะพอพูดจบนีก้าก็ได้ไปเข้านอนและแล้วเมื่อถึงเวลาตีสามสิบสี่นาทีเคที่เธอก็ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเสียงมันดังตุบๆตับๆมาจากด้านล่างพอนีก้าลุกขึ้นมาฟังด้วยจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าของคนวิ่งเหยียบส้นดังไปทางบ้านทั้งสองคนพอได้ยินเสียงก็รีบวิ่งลงไปดูภาพที่พวกเขาเห็นก็มีโคมไฟด้านบนที่มันแกว่งไปแกว่งมาแล้วพอกลับขึ้นมาบนห้องเจ้าเสียงแปลกๆมันก็ดังต่อไปไม่หยุดเสียงฝีเท้าเบาๆกับเสียงคนกำลังพึมพำอยู่ในคอ เช้าวันต่อมาเคที่เธอก็ได้โทษว่าทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่านีก้าซื้อกล้องตัวนี้เข้ามาในบ้านเพราะว่าคุณไม่เชื่อถึงขั้นไปรบหลู่เจ้าปีศาจนั้นด้วยมันก็เลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแบบนี้ไงล่ะนีก้าที่ไม่ได้กลัวจริงๆเขาก็ยังยืนยันว่ากล้องตัวนี้มันคือสิ่งจำเป็นพอถึงช่วงบ่ายของวันนีก้าก็ได้หยิบไมค์ออกมาเดินคุยคนเดียวไปรอบตัวบ้านแล้วพอนำไฟล์เสียงมาเปิดดูในโปรแกรมปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เสียงมันดังแปลกๆเหมือนว่ามันมีเสียงของวิญญาณพูดเข้ามาแต่พอฟังดูแล้วก็ฟังไม่ออกว่ามันพูดว่าอะไร กระทั่งพอถึงเวลาตีหนึ่งครึ่งปรากฏว่าวันนี้เคที่ก็ได้ลุกขึ้นมาจากเตียงเธอลุกขึ้นมายืนอยู่แบบนั้นเธอยืนอยู่แบบนั้นนานมากกว่าสองชั่วโมงไม่นานนักนีก้าก็ตื่นขึ้นมาไม่เจอกับเคที่จากนั้นตัวของเคที่เธอก็เดินต่อลงไปชั้นล่างส่วนด้านนีก้าที่เขาเพิ่งตื่นนีก้าก็พยายามหยิบกล้องเดินหาเคที่ไปทั่วทั้งบ้านแต่พอเดินจนรอบตัวบ้านแล้วก็ยังหาแฟนไม่เจอแล้วพอลองไปเปิดประตูที่สวนหลังบ้านนีก้าก็ได้เจอเคที่ที่ตอนนี้กำลังนอนอยู่ที่ชิงช้านีก้าพอเห็นก็พยายามเรียกให้เคที่เข้ามาในบ้านอากาศด้านนอกมันเย็นแบบนี้เดี๋ยวก็แข็งตายกันพอดีแต่ว่าเคที่เธอก็ไม่ยอมกลับเข้าไปเคที่พูดเหมือนว่าตอนนี้วิญญาณของเธอไม่อยู่กับร่างนีก้าที่ไม่รู้ว่าจะพาเคที่เข้าไปยังไงก็เลยตั้งใจจะกลับไปหยิบผ้าห่มมาให้แต่ว่ายังไม่ทันจะได้ขึ้นไปด้านบนจู่ๆก็มีเสียงดังพร้อมกับเสียงวิ่งไปวิ่งมาอีกแล้วครั้งนี้นีก้าที่กำลังหงุดหงิดจากเรื่องของเคที่เขาก็เลยวิ่งขึ้นไปตะโกนท้าทายใส่ปีศาจแล้วพอวิ่งขึ้นไปดูบนห้องทีวีในห้องนอนมันก็โดนเปิดทิ้งเอาไว้จังหวะนั้นเองเคที่เธอก็กลับขึ้นมาพอดีนีก้าพอหันไปเห็นก็สะดุ้งโหยงนึกว่าเป็นผีส่วนตัวของเคที่นั้นเธอก็เหมือนจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเธอจำไม่ได้ว่าตัวเองเดินลงไปด้านล่างได้ยังไง เช้าวันต่อมานีก้าก็ได้พาเคที่มานั่งดูวิดีโอที่เขาถ่ายเอาไว้เคที่พอเห็นสภาพตัวเองตอนนอนเธอก็งงมากว่าฉันทำอะไรลงไปแบบนั้นได้ยังไงนีก้าที่ไม่รู้จะหาทางใดมาช่วยแล้วก็เลยบอกให้เคที่โทรหาหมอผีหรือนักไล่ปีศาจก็ได้จะเอาใครมาตอนนี้ก็เอามาเลยหลังจากแยกย้ายกันวันนี้นีก้าก็ได้แอบไปซื้อกระดานผีมาที่บ้านแต่พอเคที่เดินมาเห็นเธอก็ไม่พอใจมากๆเพราะว่านีก้าเคยสัญญาแล้วว่าเขาจะไม่ใช้กระดานผีถ้วยแก้วเคที่ที่โกรธหนักมากเธอก็เลยเดินหนีออกไปจากบ้านนีก้าที่พยายามจะง้อแฟนเขาก็เลยขึ้นรถออกไปกับเธอแล้วในระหว่างที่ทั้งสองคนออกไปด้านนอกจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังเข้ามาในห้องตามด้วยกระแสลมที่มันพัดเข้ามาไม่นานนักตัวชี้บนกระดานมันก็ค่อยๆขยับได้เองมันหมุนไปหมุนมาอยู่แบบนั้นสักพักแล้วไฟก็ลุกขึ้นมาสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเคที่กับนิก้าก็ได้กลับมาถึงที่บ้านนิก้าพอเริ่มเห็นกระดานที่โดนไฟเผาเขาก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นปีศาจตัวนั้นมันอาจทิ้งข้อความอะไรไว้ให้กับเราแต่ว่าเคที่ก็ไม่สนใจอะไรสักอย่างหลายชั่วโมงต่อมาพอนิก้าขึ้นไปบนห้องเคที่เธอก็ได้ตั้งกฎการใช้กล้องกับนีก้าว่าต่อไปนี้นีก้าจะไม่ลบหลู่ปีศาจตนนั้นอีกแล้วเพราะว่าตั้งแต่คุณทำแบบนั้นไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้มันก็อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆเช้าวันต่อมานีก้าก็เรียกให้เคที่มาดูข้อความที่เขาเห็นเมื่อวานถึงแม้ว่ามันจะเห็นไม่ค่อยชัดก็ตามแต่ว่านีก้าก็พอจะเดาได้ประมาณ สามสี่ ชื่อมีทั้งเอดีนาไดอาน่าดานีนเคที่พอได้ยินชื่อพวกนี้เธอก็บอกฉันไม่รู้จักคนพวกนี้เลยสักคนพอถึงเวลาเที่ยงคืนวันนี้นีก้ามันก็ลองโรยแป้งลงบนพื้นที่หน้าประตู หากว่ามีอะไรเดินผ่านมาตรงนี้ละก็มันต้องทิ้งรอยเท้าเอาไว้แน่ๆและแล้วเมื่อเวลาถึงตีสามสิบห้านาทีเสียงฝีเท้าของปีศาจมันก็ดังมาที่ห้องแล้วพอนีก้ากับเคที่ตื่นขึ้นมาดูปรากฏว่าบนพื้นข้างเตียงมันก็มีรอยเท้าเข้ามาด้วยแต่มันไม่มีรอยเท้าเดินออกไปพอนีก้าเดินตามรอยเท้านั้นไปที่ห้องเก็บของปรากฏว่าช่อง service บนฝ้าก็ถูกเปิดค้างเอาไว้นีก้ามันก็เลยไปหยิบบันไดเพื่อปีนขึ้นไปดูสิ่งที่นีก้าเจอมันก็ดูคล้ายกับวัตถุแปลกๆที่มันไม่น่าจะวางอยู่บนเพดานนีก้าเขาก็เลยยื่นกล้องให้กับเคที่เพื่อที่จะคลานไปดูว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วพอนีก้ากลับลงมาปรากฏว่าของชิ้นนั้นมันก็คือรูปถ่ายสมัยตอนเคที่ยังเป็นเด็กมันคือรูปเก่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้วแต่ว่ามันจะมาอยู่บนบ้านหลังนี้ได้ยังไงกันมาถึงจุดนี้แอดมินเริ่มคิดแล้วเหรอว่าเคที่อาจกำลังปิดบังอะไรอยู่ก็ได้เพราะเหมือนเจ้าปีศาจตัวนี้มันน่าจะผูกพันกับเคที่มาตั้งแต่เด็กเพราะว่าสมัยเคที่ยังเป็นเด็กที่บ้านหลังเก่าของเธอมันโดนไฟไหม้ด้วยเช้าวันต่อมาเคที่ก็ได้โทรศัพท์ไปหาด็อกเตอร์โจฮันแต่โทรไปเท่าไหร่เธอก็ไม่สามารถติดต่อด็อกเตอร์ได้เคที่เธอก็เลยเปลี่ยนไปโทรหาด็อกเตอร์เฟรดดิกคนที่มาเมื่อวันก่อนเพื่อขอให้เขากลับเข้ามาอีกครั้งด็อกเตอร์เฟรดดิกก็รับปากว่าวันพรุ่งนี้เขาจะรีบเข้ามาทันทีเท่ากับว่าตอนนี้สิ่งที่นีก้ากับเคที่ต้องทำคือพวกเขาต้องผ่านพ้นคืนนี้ไปให้ได้หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลาใกล้ตีสี่จู่ๆหลอดไฟด้านหน้าห้องมันก็เปิดขึ้นมาได้เองตามด้วยเสียงคนย่ำเท้าดังสนั่นไปทั่วทั้งบ้านพอนีก้าลุกขึ้นมาดูหลอดไฟมันก็ดับลงพอดีตามด้วยบานประตูที่โดนปิดอย่างแรงนีก้าที่ไม่กลัวแล้วก็เลยวิ่งใส่ไปที่บานประตูแต่ว่าลูกบิดประตูมันก็ดันเปิดออกไม่ได้แถมตอนนี้มันก็มีเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องเคที่พอเห็นก็พยายามขอร้องให้นีแก้นอย่าออกไปกลับมานอนเถอะที่รักอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าแต่ว่านีก้าก็ไม่ยอมถอยนีก้าออกแรงเปิดประตูแล้วเดินไปตามทางนีก้าตะโกนถามว่าแกเป็นใครแกมาทำอะไรในบ้านของฉันถ้าอยากมีเรื่องก็โผล่ออกมาสิส่วนด้านปีศาจพอโดนท้าทายครั้งนี้มันก็พยายามทุบข้าวทุบของเพื่อทำให้คนในบ้านกลัวแต่ว่านีก้าเขาก็ไม่กลัวเลยสักนิดลองโผล่มาสิเดี๋ยวพี่จะเตะก้านคอให้ส่วนด้านเคที่ที่กลัวมากๆเธอก็ไม่อยากจะอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วทั้งสองคนก็เลยพากันเดินออกมาจากบ้านแต่พอทั้งคู่จะเดินออกไปมันก็มีเสียงร้องคำรามของปีศาจดังขึ้นมานีก้ามันก็เลยพาเคที่กลับขึ้นไปนอนบนเตียงมาถึงจุดนี้แอดมินอยากแนะนำทั้งสองคนทันทีให้รีบไปติดไฟในบ้านก่อนเลยพอบ้านพี่แกสองคนมันมืดโคตรเช้าวันต่อมาระหว่างที่นีก้ากับเคที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากชั้นสองของตัวบ้านแล้วพอนีก้าวิ่งขึ้นไปดูปรากฏว่ารูปคู่ของนีก้ากับเคที่มันก็โดนทุบจนแตกแถมใบหน้าของนีก้ามันก็โดนฉีกครึ่งไปอีกด้วยแต่ว่ารูปของเคที่ไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างเห็นได้ชัดว่าเจ้าปีศาจตัวนี้มันคงไม่พอใจนีก้าแค่คนเดียวพอถึงตอนเย็นในที่สุดด็อกเตอร์เฟรดริกก็ได้มาถึงสักทีเคที่พอเห็นด็อกเตอร์ก็ดีใจมากที่เขาจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้แต่พอด็อกเตอร์เฟรดริกก้าวขาเข้ามาในบ้านด็อกเตอร์ก็รับรู้ได้ทันทีเลยว่าปีศาจตัวนี้มันไม่ธรรมดาแล้วยิ่งเขาอยู่นานมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้ปีศาจตัวนี้มันดุมากกว่าเดิมผมว่าผมควรต้องรีบไปแล้วล่ะพอพูดจบด็อกเตอร์เฟรดริกก็รีบหนีไปทันทีเคที่กับนีก้าที่กำลังยืนงงอยู่พวกเขาก็พยายามขอร้องให้ด็อกเตอร์อยู่ก่อนคุณจะมาทิ้งเราแบบนี้ไม่ได้แต่ตัวของด็อกเตอร์เฟรดริกก็ไม่สนใจเขารีบเดินออกมาจากประตูหนีออกไปอย่างเร็วเคที่พอเธอไม่มีที่พึ่งอีกแล้วเธอก็รู้สึกเสียใจมากเธอเดินร้องไห้กลับขึ้นไปนอนบนห้องส่วนตัวของนีก้าเองที่ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดีเขาก็ได้แต่คอยปลอบให้เคที่ใจเย็นๆหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลาตีหนึ่งสามสิบสี่นาทีระหว่างที่สองคู่รักกำลังนอนหลับกันอย่างสบายพวกเขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ที่ผ้าห่มของเคที่มันกำลังมีพลังงานบางอย่างมุดเข้าไปนอนกับเธอด้วยและแล้วเมื่อถึงเวลาตีสามห้านาทีจู่ๆหลอดไฟในห้องเก็บของก็ได้สว่างขึ้นแล้วพอหลอดไฟดับลงมันก็มีเสียงหายใจดังจนเคที่สะดุ้งตื่นส่วนด้านนิก้าที่ตื่นตามมาทีหลังเขาก็พยายามมองหาว่าตอนนี้มันหายไปไหนแล้วแต่ว่าหาเท่าไหร่พวกเขาก็หาไม่เจอเช้าวันต่อมานิก้ามันก็ลองเปิดดูคลิปในวิดีโอทำให้ทั้งสองคนเห็นแล้วว่าปีศาจมันมุดเข้ามาในเตียงด้วยแล้วแถมครั้งนี้มันยังโผล่เงามาปรากฏตัวที่ตรงประตูฉากต่อมานิก้าเขาก็ได้เปิดคอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาข้อมูลจนนิก้าได้ไปเจอกระทู้หนึ่งในเว็บไซต์ที่มันมีคนโพสต์เรื่องของไดอาน่าชื่อของไดอาน่านั้นมันเหมือนกับชื่อที่อยู่บนกระดานผีถ้วยแก้วแล้วพออ่านบทความที่มีคนเขียนถึงไดอาน่าปรากฏว่าตัวของไดอาน่านั้นเธอก็เคยเจอเหตุการณ์เหมือนกับเคที่มาก่อนบ้านของไดอาน่าโดนเผาตอนอายุห้าขวบเธอได้ยินเสียงปีศาจเข้ามาในหัวทุกอย่างมันเหมือนกับที่เคที่เคยเจอมาไม่มีผิดแถมในบทความยังเขียนอีกว่ามันเคยมีคนก่อนหน้าไดอาน่าอีกด้วยที่โดนปีศาจหลอกลักษณะแบบเดียวกันแล้วพอครอบครัวของไดอาน่าพยายามจะไล่มันออกไปไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้มันก็ได้อาละวาดอย่างหนักจนท้ายที่สุดแล้วไดอาน่าก็ได้เสียชีวิตลงเพราะไปท้าทายมันปีศาจตัวนี้มันอาจจะโผล่ไปโผล่มามั่วๆแล้วมันดันมาเกาะที่ตัวของเคที่ก็ได้เคที่พอได้อ่านบทความนี้เธอก็เลยโทษว่าทุกอย่างมันเป็นเพราะคุณคุณเอากล้องบ้าๆนี้มาแล้วคุณก็พยายามจะท้าทายมันฉันอยู่แบบนี้มาตั้งสิบกว่าปีไม่เคยเป็นอะไรแต่พอได้อยู่กับคุณแค่นั้นแหละชีวิตของฉันมันก็พังไม่เหลือชิ้นดีส่วนด้านนิก้าพอโดนด่าเขาก็พยายามจะอธิบายว่า ผมแค่อยากช่วยคุณเท่านั้นผมอยากช่วยคุณจริงๆนะเคที่ หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลาตีสี่สามสิบสองนาทีจู่ๆก็ได้มีพลังงานดึงขาของเคที่ลากเธอออกไปจากห้องนีก้าที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเห็นเขาก็รีบวิ่งออกไปดึงเธอกลับมาที่ห้องแล้วพอนีก้าเดินไปเปิดไฟปรากฏว่าแผ่นหลังของเคที่มันก็มีรอยช้ำโผล่ขึ้นมาคล้ายกับว่าโดนอะไรบางอย่างกัดเคที่เองที่ทนต่อไปไม่ไหวแล้วเธอก็เลยขอให้นีก้าพาออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วยไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านหลังนี้หลังจากเตรียมตัวกันเสร็จนีก้ามันก็เพิ่งจะเดินไปเห็นว่าเคที่นั้นเธอได้กำไม้กางเขนเอาไว้อย่างแน่นเธอกำแน่นซะจนปลายไม้จิกเข้าไปที่ขาของตัวเองนีก้าที่เห็นว่าแฟนของตัวเองโดนปีศาจนั่นทำร้ายอีกแล้วนีก้ามันก็เลยโมโหหยิบรูปถ่ายที่เจอบนห้องใต้หลังคาโยนเข้าเตาเผาแล้วพอกลับไปหาเคที่จู่ๆเคที่ก็บอกว่าเธอไม่อยากไปไหนแล้วพาฉันขึ้นไปนอนดีกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะฉันว่าพวกเราอยู่บ้านหลังนี้กันต่อดีกว่านีก้าพอได้ยินแบบนี้เขาก็งงมากเพราะก่อนหน้านี้เคที่ยังพูดอยู่เลยว่าเธออยากจะไปจากที่นี่แต่ตอนนี้ดันเปลี่ยนใจว่าไม่ไปแล้วพอพูดจบนีก้ามันก็เดินโวยวายออกไปจากห้องส่วนด้านเคที่ที่กำลังนอนอยู่บนเตียงเธอก็ได้หันหน้าไปคุยกับใครบางคนแล้วคำที่เคที่พูดทิ้งท้ายออกมานั้นมันก็คือคำว่าฉันว่าพวกเราไม่เป็นอะไรแล้วล่ะแล้วหนังก็ได้ตัดจบไปทั้งแบบนี้เลย แล้วเรื่องราวของ Paranormal Activity Reality ขนหัวลุกก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ